พ่ออันนี้บ้านพ่อเล็กใช่ไหม
ครับ
ผมชื่อเต้ยนะ
ครับผม
เต้ยทำ
เมื่อวานนี่
เขาบอกแล้วใช่ไหมใช่
นี่พี่เป็นพี่ชายของคนนั้นชื่อตุ๊ก
จริงป่ะ
อ่า
พี่พ่อชื่อพี่ชาย
ชาย
อ่า
อ๋อโอเคครับ
ชื่อชายใช่ไหม เจอแล้วนะครับตอนนี้พี่ตุ๊กเขารู้ตัวหรือยัง
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้ตัวเหรอ
อ่า
ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนพิกัดเขา
อยู่ชลบุรีนู้น
อยู่แถวแถวไหนนอ
ชลบุรีตรงไหนของชลบุรีเนาะ
เอ๊ะก็ ต้องไปหาน้องผมอีก เนาะ
น้องพี่คือ
อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย
พี่เจดปะ
อ่า
พี่เจดเมื่อคืนเต้ยไปหาผู้ใหญ่แล้วแต่ผู้ใหญ่เขาไม่รู้ว่าเจดคนไหนหรืออะไรยังไงมันค่ำแล้วด้วยแหละพี่ชาย
อ๋อ อ๋อ แต่ตอนนี้เขาอยู่บ้านเนี่ย
รอพี่ชายพาเต้ยไปหน่อยได้ไหม
ได้ครับอ่า
ขอบคุณมากเลยครับว่างอยู่ใช่ไหม
วาง
โอเคขอบคุณมากเลยครับ
โอเคเดี๋ยวพี่
โชคดีมากเลยนะครับที่วันนี้เจอพี่ชายของพ่อตุ๊กซึ่งแกอาสาพาเราไปหาพี่เจดกันละครับสบายหลังงานนี้ไม่มีหลงแน่นอน
เออนี่บ้านผู้ใหญ่อ๋อโอเคอันนี้บ้านผู้ใหญ่เนาะเมื่อวาน เออนี่เขากำลังจะพาไปบ้านพี่เจดก็คือหลัง
นี้นี่เองนะมันจะไม่ติด
เลยไปเมื่อวาน
บ้านผู้ใหญ่ยังไงล่ะ
อืม
อ๋อก็อยู่ตรงนี้นี่เอง
เราต้องไปตรงไหนอะพี่
นี่มันต้องเข้าในซอยบ้าน
ซอยไหน ซอยนี้ เนี่ยสีฟ้าเนี่ยเหรอ
เจ๊ เจ๊ เจ๊
พี่เจสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ขออนุญาตนะครับ ในที่สุดเราก็เจอตัวแล้วนะครับพ่อเจดคนที่จะสามารถติดต่อกับพ่อตุ๊กแม่ไก่ให้เราได้มีลูกชายเขาดูรายการเต้ยอยู่ลูกชายเขาอายุประมาณ32 ปีเขาขอให้ทางรายการช่วยตามหาแม่ให้หน่อย ครับแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยชื่อแม่ไก่รู้แค่ว่าครั้งหนึ่งที่แม่ไปรับเขามาเที่ยวเนี่ยพามาเที่ยวที่บ้านแฟนใหม่ของแม่ที่ชื่อพ่อตุ๊ก ครับผมแล้วพ่อตุ๊กเนี่ยเป็นลูกของยายเครืออะไรเงี้ย
อ๋อเมื่อก่อนไอ้ตุ๊กมันอยู่กับยายเขือ
ฮะ
อ๋อ
ไม่รู้จัก
ยายเครือไหนพ่อ
ยายเขือนี่ไงยายเครือพี่แดงอ่ะ
อ่า อ่าเพราะว่าเขาก็เลยจำได้ว่ามี
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
คุณยายชื่อเครือแล้วก็มีคุณพ่อใหม่ชื่อพ่อตุ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
อ่าถ้าอย่างนั้นน่ะรู้
โอเค
อ่า
ลูกผู้ชายคนนี้อายุ32ปีชื่อเล่นชื่อว่าปอนครับ
ก็ลองโทรถามมันเลย
พี่เจ
ถ้าไอ้โต๊ะใกล้
ต้องถ่ายตุกแล้วต้องถามเจ้าคน
ใช่
อ่า
ชื่อตุกแล้ว
สักครู่นะ
เว้ยงั้นถ้าสมมุติยายเครือก็พี่ชายก็คุ้นเลยใช่ไหม
อ่า
ยายเครือ
ถ้ายายเครือเมื่อก่อนไอ้ตุ๊กเนี่ยมันอยู่กับยายเครืออยู่กับป้าเครือไงเออใช่
ใน อ๋อ
ทำงานอยู่ที่บ้านเขา
โอเคงั้นไขชื่อเครือได้ละว่ามาจากไหน
อืม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้